อ้าวสวัสดีครับ คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาลองขับ เจ้าหลงราคา สองแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ เอาไปเก็บไว้โกดังไป เอาไปลองกันเลย ไอเรื่องตัวรถนี่รีวิวเรียบร้อยแล้วครับ มีคลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาลองขับดู ลองขับก่อน เดี๋ยวค่อยไปยกดัมรีวิวอยู่โกดังอีกที ไป ขึ้นไป เจ๊จ่อย ให้เจ๊จ่อยเป็นคนถืออันนี้ให้ ถือโทรศัพท์ให้ ขึ้นมา เขาบอกว่ามีแอร์มันเออเปิดตรงไหนแอร์ นี่ปะ โอ้นี่แอร์ โอ้ นี่คืออะไรอะ thermo วะเฮ้ยแอร์เย็นตัวนี่ไหมเอา เอาแอร์เย็นเสยวะ เอา แอร์เย็นเสยที่จ้อยบอกให้ แอร์เย็นเสยหมดแล้ว ขี่รถน้ำไปหาไปเด้อ
ยังไงบ่มีหมองจับนะ
ขึ้นมาไหม ขึ้นมาเลย แอร์เย็นเฉยไหม
ขาบ่ถึง
แอร์เย็นยังไหนหูตั้งหลังคือจงโปงอยู่ นี่นะ โอ้แต่แอร์เย็นนะไม่ได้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 โกหกนะครับแอร์เย็นจริง
เอ้ยมันขึ้นบ่ได้
ๆกระปิดไปก่อนโทรศัพท์นั่น ปีนขึ้นมา
มันสูงแหม
สูงก็ขึ้นมาได้สำนันหนึ่ง
ขาบ่ถึง
เอาดำลงก่อน
มองจับเขาบ่มี
โอ้ดำมันอยู่ด้านนี้ อันนั้นมัน slow ผมก็งง
อ๋อ เจขึ้นยังไงเนี่ย
โอเค ลงเรียบร้อยอู้แอร์ เอาบ่หนาเซียวเราคันนี้แอร์เย็น
ได้จังไง
<laughs> เอาตามสภาพตามราคา เอาถือไว้เดี๋ยวพาลอง ถือดีๆ เกียร์ก็อยู่ไกล
เกียร์ไหม เออ
ลองเบรกก่อนตัวออกรถไหม ห้องแอร์ที่เย็นเหรอวะเดี๋ยวไปเลยกันทำไม
เย็นใส่บ่เย็น
ก็เย็นเลยนี่ดิเย็นวะเนี่ย เย็นเสยเลย แต่จะมันหันไปทางเธอที่ไหน
<laughs> เปลี่ยนหัวใหม่ซะนี่
ฮะ
เปลี่ยนหัวใหม่ซะ
ก็เดี๋ยวมันติดเพิ่มทุนเดี๋ยวถ้าเกิดใคร อยากจะเปลี่ยนหัวใหม่ค่อยเอาไปเปลี่ยนแต่นี้ผมจะขายราคานี้ ถามว่าวิ่งอ้อยได้ไหมวิ่งได้ครับทำเทรลเลอร์ก็ได้
โอ้ย แต่ย่านเนี่ย
ออกเกียร์สองไปเลย
อุ้ย <laughs> เอาดี
เกียร์มันเข้ายาก เกียร์ก็เขาเกียร์ก็เขายากเลย
ๆยางหัวบ่
พอ มันจอดจอดโดน เอาก็เย็นเนี่ย
ระบบแอร์
แอร์ก็เย็น ขนาดแอร์เบอร์หนึ่งนี่เนี่ย จนเสียขา
พวงมาลัย
เอาไปบ้านพ่อใหญ่ศรีดีกว่า เอาเอาไปให้พ่อใหญ่ศรีเข้าเกียร์ให้ใส่เกียร์ให้ใหม่ เดี๋ยวไปเจอกันบ้านพ่อใหญ่ศรี เดี๋ยวไปเจอกันบ้านพ่อใหญ่ศรี
แต่คัดซีสวยๆ มีแต่หัวค่ะพี่ เฮ้ย
ไม่ใช่ มาส่งปะหน่อย
ซื้อเศษเหล็กมา
น้ำมันก็ยกสั้นดีเถอะวะ เฮ็ดให้ไม่ได้เปลี่ยน
สวยแต่คัดสี
นะเฮ็ดให้ดีๆได้เปลี่ยน ผมผมไปเห็นหัวแล้ว
ฮะ เอาเหรอเนาะ
อยากที่มองหันหลังได้ว่าเดี๋ยว อันนี้มันมีหัวการ์ตูน หัวการ์ตูนตัวโป่งเนาะ ที่มือหางงามๆเดี๋ยวเปิดมัน
มันมันก็ได้ ไปที่
เอามาลงไหน
เป็นเป็น
นี่ค่ะ
ที่
ทำแล้วกระบะ
พอดีบางทีมันอยากเปลี่ยนหัว ถ้ายังไม่อยากได้มันเอาเลย
เฮ้ยว่าตะกล่องหันมากับแสดงเลย
<laughs> เฮ้ยเอาจอดไปนี่ก็น่าสิบหรอ
นี่จะมาบอก
ไปเอาไหมครับครับไทยกลับไปครับไปไป
จะมาบอกดีแล้วเนาะต้องการบ่ไปซื้อมาให้บ่เฮ็ดงานเลย
เอียงอีก
แผ่นเหล็กกระสีไปรองพื้น
แผ่นเหล็กท่านได้อีก
เอาสับไหนไหม
ใช่โอ้แผ่นเหล็กแบนน่ะ
มันต้องโชว์
คือบ่โทรบอกเขา
โอ้ยท่านนี่เขาจะไปโทรบอกมันเลย
ผม แผ่นเหล็กจังนิ้วเดี๋ยวไปเอาให้
สามสี่นิ้วล้านทวีโชค
บ่แมนเอาอยู่บ้านน้องปิงบ่ได้ติ
มันมีบ่หนามันมีบ่มันลูกปีมันมีเด้อได้มากไม่มีแต่วิโชคเขาจะซื้อ
ไปเอาทวีโชคติ
แมนที่มัน
สี่นิ้วจักแผ่น
เช่นเดียว
เส้นเดียวครบทั้งสองทางเลยติ
แมนมัน เก้าสิบเก้า
เส้นหนึ่งมันหกเมตร
หกเมตรอันนี้มัน
เออโอเคสี่นิ้วหนาสามมิล
แมน ที่บ่เบลสีให้บ่ครับกับสีลองพื้น
ไปไปน้ำกันตอนนี้ไปไป
โอ้ยเขาปิดแล้วครับ
สี่โมงหนึ่งไหม
เขาปิดแล้วเขาปิดแล้ว
จังว่ากับพ่อนได้วันนี้
บ่แมนมัน
นี่ครับ หัวใหม่ครับผม เจ้าหลงจะได้เปลี่ยนหัวใหม่แล้ว นี่ ได้หัวอย่างสวยเลย นี่ครับ กระดูกใต้หัวยังดีๆอยู่เลย ตรงนี้สีถลอกนะครับ ตรงนี้ พอดีเขาฉีกสติกเกอร์ออกครับ สีก็เลยถลอก นี่ครับ จองเอาไว้แล้วครับ เดี๋ยวไปเอามาใส่ กระดูกใต้หัวยังสวยๆอยู่ครับ ใต้ซุ้มล้อก็ยังดีๆอยู่ พอดีเลยถอดแอร์ถอดอะไรใส่พอดีเลยครับ ก็จะเอาใส่เปลี่ยน นี่ครับภายใน สวยสวยกว่าไอ้ที่อยู่ในรถครับ นี่อุปกรณ์ครบนะครับ ยังไงมันก็ดีกว่าไอ้ที่อยู่ในรถตอนนี้นะครับ โอเค